คำเตือน เกมนี้อาจจะมีโครงเรื่องและภาพที่แปลกและระทึกขวัญสักหน่อย ไม่เหมาะกับผู้ที่ขี้กลัว ขวัญอ่อน เป็นโรคหัวใจ หรือป่วยทางจิต ผู้เยาว์ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าใช้งาน โครงเรื่องและเรื่องราวในเกมนี้เป็นเพียงเรื่องราวสมมติเท่านั้น ห้ามลอกเลียนแบบ หากเกิดปัญหาใดๆจากเหตุดังกล่าว ผู้ใช้งานจะต้องรับผิดชอบเอง โปรดอ่านประกาศนี้ให้ละเอียด และตกลงเพื่อเข้าสู่เกมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Gaming ด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม วิวาห์ใบสั่งตาย สอง หมู่บ้านจางหลิง หรือ Paper Bride ทู Zangling Village นะครับ ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในภาคที่สองของซีรีส์ของวิวาห์ใบสั่งตายเนาะ ก็เป็นนับเป็นภาคที่สองแล้วนะครับ โอเค เรื่องราวในภาคนี้นะครับ เป็นในเรื่องของหมู่บ้านจางหลิงเพียวๆเลย เราจะมาดูกันนะครับว่าหมู่บ้านจางหลิงเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงปุ้งบูต้องมีเรื่องราวที่แปลกๆด้วย โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ Let's go กดเริ่มเกมได้เลย
这里是什么地方啊？
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
啊，
ข้างหน้ามีผู้หญิงถูกมัดอยู่
前面这个女人，
ชุดแต่งงานที่เธอสวมอยู่
她身上的嫁衣看上去像是红纸做的。
ดูเหมือนจะทำจากกระดาษสีแดงเลย บนพื้นรากไม้ใหญ่ขวางทางอยู่นะครับ โอเค ดูคำแนะนำนะครับ แถวนี้อาจจะมีของที่ฟันรากไม้ขาดได้ลองหาดูก่อนละกัน โอเค เราก็หยิบไอเทมมานะครับ เป็นได้ดาบเพชฌฆาต โอเค อันนี้แนะนำของไปสิบ เหมือนภาคแรกเลยครับ อืม แต่ว่าทำระบบให้มันดีขึ้น โอ้ my god นี่มันฉันนี่นา
是我
ฉันถูกมัดอยู่บนแท่นบูชาเนี่ยนะ
被绑在了祭祀台上。
เสียงเพลงจากเด็กครับ เจ้าสาว แต่งเจ้าสาวในภาษาจีน ญาติมิตรร่ำไห้ใจแทบขาด สวมชุดแต่งงานกระดาษ พรากจากคนรักตลอดกาล
哪里传来的童谣声？
เสียงเพลง
听上去好诡异啊！
เด็กดังมาจากไหนเนี่ย ฟังดูประหลาดจัง เอา พวกคุณเป็นใครมัดฉันไว้ที่นี่ทำไม
你们是谁？为什么把我绑？天哪，
โอ้ my god พวกเขาไม่ใช่คน
这些不是人！
แต่เป็นหุ่นกระบอก เฮ้ย อุ้ย โอ้โห เปิดเรื่องมาก็เอาเลยนะครับ ฝันแบบนี้อีกแล้ว ฝัน ฉันฝันแบบเดิมซ้ำๆมาตั้งแต่เด็ก ในความฝัน ฉันคือผู้หญิงที่สวมแต่งที่สวมชุดแต่งงานที่ทำจากกระดาษ ถูกมัดอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ บนหน้าผานอกหมู่บ้านจางหลิง ครอบครัวของเราย้ายออกจากหมู่บ้านจางหลิงตั้งแต่ฉันยังเด็ก นอกจากหมู่บ้าน นอกจากต้นไม้ใหญ่ในความฝัน ฉันก็จำอะไรเกี่ยวกับหมู่บ้านไม่ค่อยได้แล้ว ทุกครั้งที่ฉันคุยเรื่องหมู่บ้านจางหลิง เรื่องหรือความฝันของฉันกับพ่อแม่ พวกเขาจะไม่อยากคุยด้วย เหมือนเลี่ยงอะไรสักอย่าง ยิ่งโตขึ้น ยิ่งฝันเดิมๆบ่อยขึ้น มันส่งผลต่อสภาพจิตใจของฉัน ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันคงจะเป็นบ้าพอดี ฉันไม่รู้ว่าความฝันนี้หมายถึงอะไรกันแน่ บางทีการกลัวการกลับไปหมู่บ้านจางหลิงอาจจะช่วยให้รู้อะไรบ้างก็ได้ โอเคนะครับ ถ้าเสียงเบาขออภัยด้วยนะครับ หมู่บ้านจางหลิงเป็นหมู่บ้านปิดบนภูเขาเล็กๆ ฉันเดินหาอยู่นานกว่าจะหาทางเจอ บทที่หนึ่งตามหานะครับ นี่คงเป็นหมู่บ้านจางหลิงสินะ ทำไมประดับ ทำไมประดับผ้าแดงเต็มไปหมดเลย หรือมีคนแต่งงาน จัดซะเออฤกษ์ใหญ่เชียว เสียงเพลงเด็กนะครับ แต่งเจ้าสาวในวันศาสตร์จีน ญาติมิตรเร่งให้ใจแทบขาด สวมชุดแต่งงานกระดาษ พรากจากคนรักตลอดกาลนะครับ นี่คือเสียง เสียง นี่คือเพลงเด็กร้องที่เคยได้ยินในฝัน เสียงดังมาจากทางนั้น โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ดูเหมือนที่นี่จะเป็นบ้านเก่าของฉัน ประตูเปิดอยู่ด้วย
请问有人在吗？
มีใครอยู่ไหม
你是陶家的梦烟吧？
เธอคือเฒ่าหมิงเหยียนสินะ
你终于回到村里来了，
ในที่สุดเธอก็กลับ มาที่หมู่บ้านสักที
快进来，快进来。
เข้ามาก่อนสิ อะไรกัน ฉันย้ายไปตั้งแต่เด็ก ยังจำฉันได้อีกเหรอ มันแปลกๆนะ มันแปลกๆแฮะ
请问您是？
เอ่อ คุณคือ
我是村长啊，
ฉันคือผู้ใหญ่บ้านไง
记得吗？
เธอจำไม่ได้เหรอ
时候啊，
ตอนเธอเด็กๆเนี่ย
还抱过你呢。
ฉันยังคอยอุ้มเธอด้วยนะ
变化不大，你小时候。
เธอโตมาหน้าตาไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่เลย
哎，快坐，快坐，
ตั้งก่อนสิ
我啊
เดี๋ยวฉันทำไปทำมื้อเย็นมาให้
张罗。
แปลกแฮะ เหมือนเขารู้ว่าฉันจะกลับมาอย่างยังไงอย่างนั้นแหละ
啊，不用了，
เอ่อ ไม่ต้องหรอกฉันแค่
我只是……
จู่ๆ ผู้ใหญ่บ้านก็กระโจนออกไปล็อกประตูจากข้างนอก
娶新娘回来了，
เจ้าสาวกระดาษกลับมาแล้ว รีบ
把门
เตรียมงานแต่งเร็วเข้า
跑了。
เฝ้าประตูไว้ให้ดี อย่าให้เธอหนีไปได้
干什么呀？
ทำอะไรเนี่ย
怎么把门锁上了？
ล็อกประตูทำไม
把门打开！
เปิดประตู
你们这是非法囚禁！
นี่มันกักขังหน่วงเหนี่ยวชัดๆ
我要报警了！
ฉันจะแจ้งตำรวจ มือถือไม่มีสัญญาณ ทำยังไงดี ลองหาทางออกอื่นดูแล้วกัน ฉันจำได้ลางๆว่าสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้ เอาโดนจับครับ ประตูและหน้าต่างถูกล็อกไว้หมดเลย ฉันจำเกี่ยวกับบ้านเก่าไม่ค่อยได้แล้ว ไม่รู้ว่าจะหาทางออกอื่นเจอหรือเปล่า โอเค มาครับ เริ่มเลย ฉันยังกลัวอยู่เลย ว่าจะเห็นอะไรแปลกๆในกระจก กลัวไปเองแท้ๆ โอเค อันนี้ ทำไมรูปนี้เหมือนความฝันของฉันเลย ตอนฉันยังเด็กเป็นคนวาดเหรอ ไม่เห็นจะจำได้เลย โอเค อันนี้ผมพอจำได้อยู่ ผมจะไปด้วยความรวดเร็วนะครับ เอ่อ เพราะว่าผมพอจำได้ โอเค เราได้เป็นพุทรามา กดได้ไหม ไม่ได้เนาะ โอเค ไม่ได้เนาะ อันนี้ยัง ยังไม่ได้ อันนี้ โอเค เราเอาถ่านก่อน อ่ะ ฉันจำได้ว่าไม่เคยเห็นประตูนี้ถูกปิดถูกเปิดเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในกันแน่ กระดิ่งพวกนี้ดีไซน์แปลกจัง ดูคล้ายกับกระดิ่งในมือ ในมือคนประหลาดที่เห็นในฝันเลย อันนี้จำได้อยู่ครับ อันนี้มันจะอยู่ในตรงช็อตตรงนี้ อ่า ตรงนี้ปะ อันนี้อยู่เฉยๆ อ่า อันไหน อันไหนนะ อันนี้อยู่เฉยๆนี่ โอเค อันนี้เอาไว้ค่อยทีหลังแล้วกันเนาะ โอเค เอาอันนี้มาก่อน เอาข้าวโพดแห้งมาก่อน แล้วก็เอาอันเนี้ย นี่ครับ มันกำลังโกรธอยู่เห็นไหม เราก็ใส่ตรงนี้ อ่า มันยิ้ม มันยิ้ม ปิด ฟบ อ่ะ ทำอะไร เอ้ย มันจะมี อ่า ไดอารี่อยู่ เอา เอาไดอารี่ออกมาครับ ไดอารี่เปียกเนาะ ซึ่ง เดี๋ยวเราดูก่อน อ่า ตรงเนี้ยคือ อันเนี้ยน่าจะอยู่ข้างล่างสุดครับ ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะอยู่ข้างล่างสุด อ่า อันเนี้ยน่าอยู่ขั้นสอง อันเนี้ยอยู่ล่างสุด อันนี้อยู่ อันนี้อยู่เฉยๆ อ่า ใช่จริงด้วย โอเค แล้วก็เอาเทปนี้นะครับ มาพันตรงนี้ โอเค เราก็จะมีทีวีเนาะ สอง สองคือผีเสื้อ โอเค มาแล้วนะครับ เลขห้าคือ เลขห้าคือร่มครับ เจ็ดคือ อ่า เจ็ดคือรองเท้า อะไรเนี่ย รู้สึกอย่างกับผู้หญิงในโทรทัศน์จะคลานออกมาเลย ต้องขออภัยเสียงรถด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าพอฉันพูดจบจะคลานออกมาหรอกนะ ขวัญเอ้ยขวัญมา สงสัยฉันจะดูหนังสยองขวัญเยอะเกินไปหน่อย โอเค ผมพอจำได้อยู่ อ่า เลข หกเจ็ดแปด อ่ะ อันนี้เลขสอง อันนี้เลขห้าครับ แล้วก็อันนี้มั่วเลย อ่า เราก็ได้ได้ขนมถังกว่ามานะครับ เอาขนมถังกว่าเนี่ยไปให้กับ อ่า ปู่เทพนะครับ ฉันจำได้ว่าตอนแรกเนี่ยเทพเตาไฟไม่ได้ยิ้มนะ หรือฉันตาฝาดไปเอง ฝันร้ายบ่อย จนนอนไม่อิ่ม ฉันเลยเบลอๆนะ อืม โอเค เราก็ต้องเอาซังข้าวโพดนะครับ มาจี่ตรงนี้ มาจี่เทียน อ่า เราจะได้แท่งจุดไฟมา ซึ่งเราเอาแท่งจุดไฟในเนี้ย มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ เอ้ย เอามาใส่ตรงนี้นะครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยเนาะ โอเค ไดอารี่แห้ง ไหนดูซิว่าเขียนอะไรไว้บ้าง โอ้ย อ่านไม่ออกเลย ดูเหมือนจะเขียนกลับด้านนะ เราก็ต้องเอาไปสะท้อนกระจกนะครับ ดูคล้ายๆลายมือของแม่เลย เมื่อก่อนฉันยังเคยเลียนแบบลายมือของแม่ เซ็นชื่อบนกระดาษข้อสอบด้วยนะ ข้อสอบด้วยนะนะครับ โอเค เมื่อคืนฝันร้าย ฉันฝันได้ยินเสียงเด็กร้องไห้และเสียงกระดิ่งดังแว่วๆ หัวของหุ่นกระบอกถูกฟันขาดสะบุกฟันขาด เชือกเชิดหุ่นกระบอกไร้หัวขาดสะบั้น ไม่รู้ว่าความฝันที่เกี่ยวข้องอะไรกับลูกสาวที่กำลังเกิดมาหรือเปล่า ว่ากันว่าการเขียนไดอารี่กลับด้านนั้นจะสามารถขจัดเคราะห์ร้ายจากฝันร้ายได้ หวังว่าลูกสาวจะคลอดและเติบโตอย่างปลอดภัยนะ ข้างล่างเขียนมีข้อความ มีข้อความน่าสงสัยเขียนเอาไว้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อ่า จำอันนี้เอาไว้ให้ดี โอเค อุ้ย <laughs> เมื่อกี้เงาสะท้อนในกระจกของฉัน เหมือนจะคะ เหมือนจะกลายเป็นผู้หญิงสวมชุดกี้เผาเลย กี้ กี่เผานะครับ อืม อันเนี้ยผมรู้ว่าอันนี้คืออะไร อ่ะ อ่า ประมาณนี้ ง่ายๆครับ โอเค กุญแจ ได้กุญแจมา มีอะไรไหม มีอะไร ไดอารี่อะไรเนาะ โอเค ปลดล็อกตรงนี้นะครับ เอาตะเกียงมา เอา เอาตะเกียงไปจ่อตรงเทียนนะครับ โอเค เราก็จะได้เทียนมา แม้จะมีแสงไฟแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าที่นี่ยังมืดสลัวอยู่ดี เปิดครับ อุ้ย ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับ เด็กสองคนนี้ เด็กสองคนนั้นหายไปแล้ว คงไม่ใช่ คงไม่ใช่ผีหรอกมั้ง อ่า อันนี้จำได้อยู่ครับ โอเค โอเค เราจะได้แผ่นเสียงมา เรามาอ่านตรงนี้ก่อนดีกว่า สมุดไดอารี่นะครับ วันที่สิบห้าเดือนสี่ เดือน เดือน วันที่สิบห้า เดือนเจ็ด ปีสี่ฟ้าครึ้ม วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน เหลียงเส้าผิง เหลียงเส้าผิง มอบลิขิตให้ฉัน ฉันดีใจมากเลย วันนี้ วัน วันนี้ในปีหน้า จะเป็นวันที่ฉันจะได้เห็นเจ้าสาวกระดาษ อยากให้ถึงไวๆจัง ฉันชอบแนวคิดเหล่านั้นของชาวตะวันตก ที่เหลียงเสาผิงเนี่ย และคุณหนิงเล่าให้ฟังมาก มันน่าสนใจมาก แต่ศรัทธาที่ฉัน แต่ศรัทธาที่ฉันมีต่อองค์พิสัตว์ไม่มีทางสั่นคลอนหรอก รูปถ่ายครึ่งใบ วันที่สิบสามเดือนสิบเอ็ดปีสิบสี่ฟ้าครึ้ม เสาผิงชวนฉันหนีอีกแล้วอ่ะ ฉันปฏิเสธ นั่นไม่ใช่สิ่ง สิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่สมควรทำ ชาวบ้านจางหลิงเนี่ย คือข้ารับใช้ขององค์โพธิสัตว์ชั่วนิรันดร์ ยังไงเสาผิงเป็นคนนอก ไม่แปลกที่เขาจะไม่รู้ความยิ่งใหญ่ของขององค์โพธิสัตว์ บางทีไม่ควรพบกับเส้าผิงอีก อืม โอเค เราเอาแผ่นเสียงนะครับ มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ตัวอักษรพวกนี้หมายความว่าอะไร ดูเหมือนจะเป็นเนื้อเพลงนะ ซึ่งเราก็ต้องเปิดเพลงเนาะ เปิดเพลงนะครับ สไตล์แบบนี้เป็นเพลง เป็นเพลงในยุคหมื่นกัวเหรอ ฟังคุ้นๆแฮะ ไม่รู้ว่าเคยได้ยินมาจากที่ไหน ไม่รู้ทำไมพอฟังเพลงนี้ ฉันก็รู้สึกเศร้าขึ้นมา เสียงสะดุดหนักมาก เล่นไม่จบเพลง แผ่นเสียงคงเสียหายหนักน่าดู ฟังแต่ท่อนแรกจบก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็เอาดินสอมาเขียนนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนขออนุญาตปิดนะครับ ขุนเขาเขียวขจี เส้นทางแสนยาวไกล ฉันร้องเพลงให้คนรัก เราสองดุจคู่หยวนหยาง ซื่อสัตย์รักมั่น ครองรักเคียงคู่ชีเคียงคู่ชั่วชีวิต โอเคนะครับ เราก็เอาคำพวกเนี้ย คำที่วงๆเนี่ย เอามาใส่ตรงนี้ ซึ่งจะเรียงได้ตามนี้ครับ อ่า มันจะสามารถเรียงได้ตามนี้นะครับ เราเอาอันนี้ออกนะครับ แล้วเราเอา เอ่อ อะไรวะ เอา เราเอาอันนี้ออกใช่ไหมครับ ให้เราเนี่ยเอาอันทามานะครับ เอามาใส่ อันนี้ก็ออกมาครับ แล้วเราก็เอาอันนี้ใส่ลงไปนะครับ นี่ อันนี้ใส่ลงไป แล้วก็เราก็ดึงอันนี้ออกมาครับ ดึงอันนี้ออกมา แล้วเราก็ใส่อัน อัน อ่ะ เห็นละ สามเหลี่ยมนะครับ โอเค เราก็ใส่ตรงนี้ไป แต่อันนี้ไม่ถูกนะครับ อันนี้ไม่ถูก อันนี้ อ่า ถูกนะครับ ถูกต้องแล้วครับ โอเค เราก็จะได้อันนี้แล้วใช่ไหม ก็ให้เรามาเอาอันนี้นะครับ เอามีดโกน อ่านก่อน ห้องโถงมียันและเส้นเชือดเต็มไปหมดเลย มีของน่ากลัวอยู่ข้างในหรือเปล่านะ โอเคนะครับ เราก็เอาอันเนี้ยมาตัดตรงนี้ครับ อ่า เราจะได้ลิปสติกออกมานะครับ ให้เราเอาลิปสติกมาเขียนตรงเส้นตรงนี้นะครับ ห้องโถง เออ รู้แล้ว โอเค ให้เขียนตามนี้นะครับ เขียนตาม ตามผมเลยก็ได้ กดไม่ติด <laughs> กดไม่ติด โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โถแตกเองเหรอ โอเค เอามาเลยครับ รูปถ่ายครึ่งใบนะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็มันจะมีนักรบพิฆาตออกมานะครับ แล้วมันก็จะฟัน ดูเหมือนว่าฉันจะเห็นคนสวมชุดงิ้วถือดาบที่อยู่ในฝัน มีอะไรโผล่อยู่ในแผ่นไม้บนซุ้มบูชาออกมาด้วย ดูเหมือนจะเป็นดาบเล่มหนึ่งนะ โอเคแล้วได้นะ ดาบนี่หนักชะมัด ต้องใช้แรงเยอะน่าดู โอเค เราก็สามารถออกไปได้นะครับ ออกไปได้เลย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรละ <laughs> หนีออกมาได้สักที ทำไมบ้านเก่าของฉันเนี่ยถึงมีทางลับมายังป่าได้ล่ะ เจ้าสาวกนาดหนีออกมาจากทางนี้แล้ว รีบจับเธอตัวเร็วครับ รีบจับตัวเธอเร็วเข้า อะไรเนี่ย ที่นี่ก็มีคนเฝ้าด้วย เขา พวกเขารู้ว่ามีทางออกอยู่แล้วงั้นเหรอ เฒ่าเหมือนหญิงวิ่งสุดกำลัง แต่วิ่งไปทางไหนก็เจอเห็นชาวบ้านที่ถือโคมไฟเฝ้าจุดสำคัญไว้อยู่ดี ชาวบ้านตีวงล้อมเข้ามาเรื่อยๆ จนไร้ทางหนีในที่สุด ช่วยด้วย มีคนจะลักพาตัวฉัน ไม่มีใครสนใจเลย ชาวบ้านมัดเฒ่าหมิงเหยียนใช้ถุงศีรษะคลุมเธอเอาไว้ ใช้ถุงคลุมศีรษะเธอไว้นะครับ
放开我！
ปล่อยฉันนะ
你们要带我去哪儿啊？
จะพาฉันไปไหน
我已经打电话报过警了，
ฉันจะโทรแจ้งตำรวจแล้ว
你现在放开我还来得及。
ตอนนี้ ปล่อยฉันตอนนี้ยังทันนะ ไม่มีใครสนใจเลย เท่าหมิงเหยียนรู้สึกว่าตนเองถูกแบกมาห้อยไว้ยังที่แห่งหนึ่ง แล้วก็มีคนดึงถุงคลุมศีรษะเธอออก เอา โอ้ my god นี่มันอะไรกัน ฉันฝันร้ายอยู่เหรอ หมอผี เราเจ้า เราพาเจ้าสาวกระดาษมาแล้ว ดีมาก ได้ฤกษ์ดีแล้ว ทำเวลาพอดีเลย
我听得出你的声音，
ฉันจำเสียงของคุณได้
你是村长，
คุณคือผู้ใหญ่บ้าน
你们抓我干什么？
คุณจับฉันมาทำไม
我是大巫仙，
ฉันคือหมอตี เป็นผู้ส่งสารเทวะ
口蛇，
เธอคือเจ้าสาวกระดาษ วันนี้เป็นฤกษ์มงคลที่ส่งเธอไปรับใช้ต่อองค์วิสัต
是新娘，今天是要送。
什么巫师啊，新娘啊，
หมอผีเอ้ย เจ้าสาวเอ้ย
你们有病吧！
พวกคุณบ้ากันหรือเปล่าเนี่ย
快把我放开！
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
警察就要到了，我听到警笛声了。
เดี๋ยว ฉันได้ยินเสียงไซเรนของตำรวจ ตำรวจก็มาถึงแล้ว
良辰吉日已到，
ได้ฤกษ์มงคลแล้ว ส่งตัวเจ้าสาวกระดาษได้
良辰
ฤกษ์มงคลแล้ว ส่งตัวเจ้าสาวกระดาษได้ อืม เหมือนได้ฝันเป๊ะเลยนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่หนึ่งตามหานะครับ ก็สรุปมาได้แล้วนะครับว่าเท่าหมิงเหยียนก็ได้ฝันเนาะ ได้ฝันถึงผู้เอ่อเจ้าสาวกระดาษที่เป็นตัวเอง แล้วก็ถูกจับตัว เอ่อ แล้วก็ไปที่หมู่บ้านจางหลิงว่าทำไมเธอถึงฝันบ่อยอะไรขนาดนั้น ส่วนสุดท้ายฝันของเธอได้เป็นจริงครับ ได้กลายเป็นจริง ก็ part หน้าเราจะมาดูกันนะครับว่าเท่าหมิงเหยียนของเราหรือน้องเหยียน ผมขอเรียกว่าน้องเหยียนแล้วกัน จะรอดหรือเปล่า โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ see you again ครับผม